ไปอยู่ปุ่นก่อนนะอุ้ยอ่ะ
โอ้อันนี้แดงกว่าเก่ากันน่ะ
แดงกว่าเก่าแดงกับมันระเบิดอ่ะไอ้ยมหูออกมาดำทำนะ
ดูหอควันแล้วแม่เอ้ย โอ้ควันจุ้งๆน่ะ
บ่ต้องไปใกล้เนอะ
ลูกเอาไปไหนนะกง
หลังบ้านนี่เขาเนี่ยขนาดนักอะบ้านสีเสียงเขาตรงที่เอง
เมื่อกี้หันในน้องนะหอผ้าหล่น
เป็นอย่างบ้านเฮาเพ่ถุงสกัดน้ำมันไว้ละ นอกจาก
บ้านเขาไม่มีดับเพลิงสกัดไงต้องไหม
แก๊สเลยนอกจากอันแก๊สมันจะโยงมาอันน่ะ
เออเฮาปิดแก๊สของเนอะอีก
ดีแก๊สนี่ยกลงมาแล้วนะ
ถุงปิดแต่จ้างไอ้น้องมันอยู่หันนั้นมันระเบิดมัน
โอ้ควันดื้อดูดำตี้ดำติ้วอ่ะ
นั่งแล้วลุกมาได้ไง
ไม่ปูแล้วอุ้ยไม่มีไข่นั่งหรอกครับเดี๋ยวเสือมันเปื้อนบ่ได้
เก้าอี้พุ่นอ่ะ เออต้องปูมาต้องปูเอาเก้าอี้ดีกว่าพี่เอาเก้าอี้มันเป็นไรมันสองตัวแล้วไหม
มันเข้าออกได้หรอ
ได้เหรอ
เดี๋ยวเจ๊หล่นไปเอา
ได้ได้ตู้เย็น
เออมาได้มั้ง
อันนี้ส่งกันเพื่อให้เลย
ตู้เย็นอยู่หันบัด
จริง ดูว่ามันก็ดูว่า
แก๊สนี่แต่อย่างก็เนี่ยไอ้อย่างลูกไปพอแล้วมันดับเพลิงมันอยู่หันสายอย่างคนเลิกลูกเลิกไปบัดตั้งไฟจะบรรดา
โอ้